วันนี้ก็จะเป็นคุกกี้นะคะสำหรับคนที่ไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องนวดเราก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเนยใส่เนยลงไป ใช้ตะกร้อมือก็ได้นะ อ่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลไอซิ่งค่ะลงไป แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันหรือใช้ตะกร้อมือก็ได้ เดี๋ยวคราวนี้นะคะมีนาจะใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ เกลือป่น แล้วก็ไข่แดง ไข่แดงกับเนยเนี่ยให้เขาอยู่อุณหภูมิเดียวกัน เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนยเขาจะแบบแตกตัว ถ้าอุณหภูมิเขาต่างกันอะถ้าเจอไข่เย็นๆเข้าไปอะ มีนาใส่กลิ่นนมเนยนะ อ่ะ ใครชอบกลิ่นวานิลาใส่กลิ่นวานิลานะคะ เสร็จแล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ผงฟูค่ะ คนค่ะ จะเสร็จแล้วนะ เร็วไหม แป้งเค้กค่ะ แป้งเค้กกับแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยนะคะ จะร่อน รวมกันก็ได้ แต่อันนี้มีนาไม่ได้ร่อนรวมกันนะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จัด คนค่ะ แล้วก็หรือว่าจะแบบจะรวบรวบนวดนวดก็ได้ให้ส่วนผสมเข้าเข้ากัน เท่านั้นเอง เสร็จแล้ว เราก็จะแบ่ง มีนาจะแบ่งเพราะมีนาจะทำเป็นสีสีนะคะ แบ่งเป็นก้อนๆ แล้วก็ผสมสี เราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ แล้วแต่เลยค่ะว่าเราอยากใส่สีอะไร เป็นสีเจล หรือเป็นสีผง อ่ะ วันนี้มีนาใส่เป็นสีผงนะคะ นิดนึง แล้วก็อันนี้ใส่เป็นสีเหลืองค่ะ เนี่ยค่ะ สีเหลืองค่ะ แบ่งใส่อับไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ช่องธรรมดา เดี๋ยวเนยมันละลาย สีชมพูค่ะ เสร็จแล้ว ได้เป็นชมพูแบบนี้ ใส่ไว้ค่ะ สองแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น วันนี้จะเป็นส้มแดงนะคะ จุดจะทำสีพาสเทลซะหน่อยไม่ได้เลย ออกมาเป็นสีชาดำเย็นเลย ใส่กล่องค่ะนะคะ สีฟ้ามันไม่มีอ่ะ สีฟ้ามันหมด ใส่ลูกเกดไปหน่อยนึงค่ะ เท่านั้นเอง เสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะ เราอุ่นเตาอบแล้วนะคะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ตักอันไหนก่อนก็ได้ สีชมพู สีส้มนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสีส้ม <laughs> สีส้มออกมา แจ่มจรัสมาก เหมือนกัน ทำเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ หรือใครจะเปิดพัดลมก็ได้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรืออะไรประมาณนี้นะ